นี่คือสะพานเฉลิมพระเกียรติปากน้ำแขมหนู ตั้งอยู่ที่ตำบลตะกาดเงาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ สะพานแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อย่นระยะทางระหว่างตำบลตะกาดเงาไปยังตำบลคลองขุด ซึ่งก็คือหาดเจ้าหลาวนี่เองค่ะ ซึ่งสะพานแห่งนี้มีความยาวกว่า 400 เมตร นอกจากจะช่วยให้การสัญจรเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็วแล้ว ยังกลายเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ กลายเป็นจุดชมวิวที่สวยงามแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรีเลยค่ะ และถ้าใครผ่านมา แล้วเห็นขบวนเรือประมงออกหาปลา จะเป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ถ้ามองจากบริเวณกลางสะพานปากน้ำแขมหนูออกไป ก็จะเห็นทัศนียภาพของท้องทะเลที่เป็นบริเวณกว้าง ส่วนอีกทางด้านหนึ่งก็จะทำให้เราเห็นวิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้าน ซึ่งก็เป็นภาพที่สวยงามทีเดียวค่ะ และใกล้บริเวณนี้ยังมีวัดปากน้ำแขมหนู ที่เรียกกันว่าวัดโบสถ์สีน้ำเงิน ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คและเป็นจุดเช็คอินในจังหวัดจันทบุรีด้วยนะคะ ครั้งหน้าหลงรักเมืองจันทร์จะพาไปดูที่ไหนในจังหวัดจันทบุรีอีกนั้น ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ